มาเลเซียก็เป็นอีกประเทศหนึ่งนะครับที่มีชาวจีนอาศัยอยู่จำนวนไม่น้อย แล้วส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างมีฐานะดีด้วย เดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปพูดคุยนะครับกับชาวจีนนะครับที่อาศัยอยู่ในมาเลเซีย โดยคุณชิปจิตนิยมได้ไปพูดคุยนะครับกับมัคคุเทศก์สาวชาวมาเลเซียที่มีเชื้อสายจีน ติดตามชมได้ครับ
ท่านผู้ชมครับผมมามาเลเซียครั้งนี้มีเรื่องที่ Amazing นะครับ เพราะว่า ทันทีที่ลงจากเครื่องแล้วขึ้นรถบัส ก็จะมีมัคคุเทศก์นะครับ ที่พูดไทยได้ชัดเจนมากจนตอนแรกนึกว่าเอ๊ะเป็นไกด์ไทยหรือเปล่านะครับ แต่ความจริงแล้วฟังเรื่องราวของเธอที่เล่าให้ฟังบนรถแล้วน่าทึ่งเพราะว่าเธอเป็นคนจีนในมาเลเซียนะครับ พูดไทยชัดมาก ที่สำคัญเป็นการพูดโดยการฝึกฝนตัวเองนะครับไม่ได้ผ่านโรงเรียนไทยมาเลยนะครับ ผมอยู่กับคุณมิกกี้ครับมิกกี้
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะเพราะว่าตั้งแต่เด็กนะคะชอบดู
ทำไมพูดไทยได้ชัดขนาดนี้ ครับ อ่า ชอบดู
ช่องไทยและบ้านเราเนี่ยก็ติดกับอ่าภาคใต้ในเมืองไทยก็เลยได้ส่วนส่วนดีตรงนั้นไป
ครับ อ่า เหรอ อ่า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 
แล้วดูไปแล้วถ้าไม่เข้าใจที่โรงเรียนมีเพื่อน
ครับ อืม อ่า
นะมีเพื่อนไทย
ครับ
ก็ถามไปก็เรียนไป
อืม
เพราะว่าเพราะว่าในใจเราชอบไง
ชอบภาษาไทยเหรอ
ก็เลย automatic เราได้
เหรอ
ไม่ได้ไปเรียนนะไม่มีโรงเรียนสอน
อ่าอ่าอ่า
ดูละครไทยดูหนังไทยดู
เหรอ
ดูทุกอย่างเกี่ยวกับไทย ก็เหมือนนะก็เหมือนเด็กปัจจุบันนี้นะที่ชอบเกาหลีนะ
ครับ อ่าอ่าอืม
เขาดูหนังเกาหลีแล้วก็เรียนไปเขามีซับไตเติลอังกฤษไงบางครั้งเขามีซับไตเติลอังกฤษแล้วก็เรียนไป
อ่าอ่าอ่า
อ่านไปดูไปก็รู้ว่านี่
อ๋อ
นี่หมายความว่าอะไรนี่หมายความว่าอะไรก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆใช่
เป็นหนังไทยที่มีซับไตเติลอังกฤษด้วย อ๋อละครไทยดาราไทยเท่าที่รู้จักและชอบมากในใครอ่ะ
ใช่ เมื่อก่อนนะ
ครับ
นักร้องนะชอบที่สุดพี่เบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์
อ่า <laughs> เหรอ
แล้วดาราผู้หญิงนะที่ที่ยังที่ยัง
ครับ เออ ครับ
จำได้นะคะสุวนันท์คงยิ่ง
อืม โอ้ตั้งแต่ยุคนั้นเลยวิกกี้ทำทัวร์ไทยกี่ปีแล้วครับ
ใช่ สองปี
สองปีได้ขนาดนี้เลย จำได้ตอนที่วิกกี้ทักผมเนี่ยอ๋อ เป็นสื่อมวลชนเป็นบรรพบุรุษสื่อมวลชน <laughs> สื่อม่วลชนอาวุโสนะ
<laughs> เพราะว่าไม่รู้ก็เราต้องถาม ใช ใช่เพราะว่า
แต่คุณวิกกี้เข้าใจ
เพราะเข้าใจ
ครับ
เพียงแต่ไม่รู้ว่าอ่าบรรพบุรุษ
อ่า อ่า
กับอีกชื่อหนึ่งอ่า
<laughs> ครับ
เนาะบรรพบุรุษกับอะไรนะ
อาวุโส
อาวุโส
อ่า
เขาแตกต่างกันยังไงอะไรที่เราพูดถึงจะถูกอ่า
ครับ อ่าอ่าอ่า
แต่คุณไทยดีนะคะ ช่วยสอนวิกกี้ทุก
<laughs>
ๆ ครั้งที่วิกกี้พาทัวร์ไป
ครับ
ถ้าไม่ถูกก็สอนให้ถูก แล้วเขาไม่ถือที่วิกกี้พูดผิด
อ่าอ่าครับ
บางครั้งเขาก็บางคนเขาจะโมโหนะทำไมเรียกฉันบรรพบุรุษอ่ะ
อ่า นั่นน่ะสิ
ฉันยังอยู่ แต่วิกกี้ไม่รู้อ่ะ
<laughs> ครับ
<laughs> เนาะ
ก็ได้ความรู้จากทัวร์ไทยแทบทุกคณะเลย
ใช่ค่ะ
ความรู้เพิ่มพูนมากขึ้นเรื่อยๆ
ใช่
คนจีนที่เนี่ยเท่าที่ดูจากเรื่องการศึกษาเห็นวิกกี้เล่าให้ฟังว่ามันจะแพงกว่าชาวมาเลเซียจะไม่ยังไงฮะเรื่องของการศึกษา
อ่า อ่าเพราะว่าส่วนมากเราจะเรียนโรงเรียนเอกชนเยอะกว่า
ครับ อ๋อครับ
รัฐบาลนี่มีอยู่แล้วแต่เราเลือกที่จะไปเรียนโรงเรียนเอกชน
อืม อ๋อ
เพื่อตัวเราเอง
ครับ
ทางเลือกของเราเอง อันนี้เราเลือกเองใช่ใช่เราเลือกเอง
เป็นทางเลือกของเรา จะไปเรียนรัฐบาลก็ได้เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ได้ค่ะ แต่เราอยากจะมี
อ่า ครับ
ที่ดีกว่านี้
อ๋อที่เรามั่นใจว่าดี
เนาะ อ่า
คุณวิกกี้เล่าให้ฟังว่าแม้แต่การอุ้มท้องคลอดลูกเนี่ย
ใช่
คนจีนส่วนใหญ่ต้องยอมรับยอมที่จะจ่ายแพงกว่าเยอะเลยฮะ
ใช่ อันนั้นจริงๆค่ะ
ครับ
ใช่เพราะว่าคนจีนส่วนมาก
อ่า อืม
ไม่เอาลูกเยอะไง
มันมีลูกเยอะใช่ไหม
อ่า ไม่ค่อยไม่ค่อยจะมีลูกเยอะ ใช
อ๋อของผู้ชายด้วย
่ อืม ผู้ชายผู้หญิงไม่เกี่ยวแล้ว <laughs> ไม่เกี่ยวแล้วขอเป็นลูกตัวเองก็ได้แล้วใช่
ไม่เกี่ยวแล้วนะ อ๋อเหรอ แพงกว่ามากมายขนาดไหนครับ
แพงกว่าหลายเท่า
หลายเท่าเลย
สี่ห้าเท่า ไปโรงพยาบาลรัฐบาลนะ
ครับ อืมฮึ
คลอด normal นะ
ครับ
ก็ประมาณไม่ถึง หนึ่งร้อย ริงกิตนะ ไม่ไม่ถึงหนึ่งร้อยริงกิตอ่า
คลอดลูกอะนะ
normal delivery
อ๋อดีว่า
ไม่ผ่านะ
หนึ่งร้อยริงกิตครับ
แต่เอกชนเนี่ย
อ่า
อย่างน้อยก็ต้อง สามพัน ถึง สี่พัน ริงกิต ใช่
ก็ถือว่าทุกอย่างสำหรับชาวจีนก็อาจจะอัพราคาขึ้นหน่อย
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องขยันทำงาน <laughs>
ชาว <laughs> ชาวจีนในมาเลเซียเนี่ยคิดเป็นสักกี่เปอร์เซ็นต์นะ
ยี่สิบเอ็ด ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะ
ค่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
แล้วชาวอินเดียล่ะครับเห็นมีอินเดียด้วย
อินเดียประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ไม่เยอะ
หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
เรื่องของที่อยู่อาศัยเนี่ย
ที่อยู่อาศัยค่ะ
เห็นว่าทางรัฐบาลมาเลเซียเขาให้สิทธิพิเศษมีส่วนลดสำหรับชาวมาเลเซียจริงๆใช่ไหม
เอ่อบูมิพุทราค่ะถ้าใครที่บูมิพุทราก็หมายความว่า
ลดยังไง ครับ อืม
อิสลามมุสลิม
ครับ
อันนี้คือกฎของประเทศชาติของเราอยู่แล้ว
อ๋ออ๋อครับอืม
อ่าของเขาเนี่ยซื้อบ้านซื้อที่ซื้อรถเขาผ่อนบ้านผ่อนอะไรเนี่ยเขามีเปอร์เซ็นต์ลดให้เขา
อืม
ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วอันนี้คือกฎ
ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้คือกฎมาเลเซียกฎของเราอยู่แล้วที่ตั้งไว้
อ๋ออ่าอ่า มีเงินช่วยเหลือจากรัฐบาล
ตั้งแต่ก่อนใช่ใช่
อ๋อแล้วชาวจีนชาวอินเดียมีมีมีส่วนได้ไหม
อ่า ไม่มีค่ะก็
อ๋อ
ผ่อนธรรมดาของเราแต่เราก็โอเคอยู่แล้ว
ครับจะ ถ้าเป็นคนไทยจะมาซื้อบ้านซื้ออะไรที่นี่ราคายังไงครับ
คนไทยเหรอคะ ถ้าจะซื้อบ้านตรงนี้เหรอคะ
อ่า
มาเลเซียนะไม่ใช่ว่าคุณคุณต่างชาติจะอพยพมาอยู่มาเลเซียจะเป็นพี
อ่า อืมอืม
อาร์ ไม่ง่าย
ครับ
ที่รู้นะคะ
แต่ว่าถ้าหากว่าได้สัญชาติหรือว่าได้สิทธิความเป็นพลเมืองมาเลเซียเนี่ยถ้าจะเป็นชาวต่างชาติก็จริง
ก็สิทธิสิทธิก็เหมือนกับจีนนั่นแหละ เหมือนคนจีนอ่าไม่ไม่ได้เหมือนกับชาวมุสลิมนะ
อ่า แม้แต่คนไทยที่แต่งงานกับชาวมาเล
ต้องเข้าต้องเข้าอิสลาม
ต้องเข้าอิสลามแล้วก็แน่นอนแต่ว่าก็มีส่วนที่ส่วนลดในการซื้ออสังหาริมทรัพย์เหมือนกัน
ใครที่เป็น อ่า เพราะว่าเขาเป็นอิสลามแล้วไง
อ่า
อ่าเขาก็เขาก็มีฐานะเหมือนกับอิสลาม
สรุปก็คือว่าถ้าเป็นมุสลิมเมื่อไรแล้วเนี่ย
อ่า
ก็จะซื้ออะไรก็ซื้อบ้านซื้อรถได้มีส่วนลดให้
ใช่ใช่อืม
ผมเห็นคุณวิกกี้สนใจเรื่องของประเทศไทยจุดหนึ่งที่คุณวิกกี้สนใจมากคือว่าเมืองไทยไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใคร
ใช่
อันนี้ไปเรียนรู้มาจากไหนล่ะ
<laughs> อะทัวร์ไทย
ทัวร์ไทยบอกนะ
ใช่ทัวร์ไทยมาเล่า
มาเลเซียเห็นคุณวิกกี้บอกว่าผ่านการถูกครอบ
ใช่
ครอบครองโดยต่างชาติมาเยอะมาก
ใช่โปรตุเกส
ลำดับยังไง
โปรตุเกสนะโปรตุเกสก่อน
อ่ากี่ปีฮะกี่ปี
แล้วดัตช์ออกโปรตุเกสนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปี
โอ้
ดัตช์หนึ่งร้อยแปดสิบสามปี
โอ้โห
ใช่แล้วมาต่อมาอังกฤษก็ร้อยประมาณหนึ่งร้อยสามสิบปีเหมือนกันแล้วค่อยญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็แค่สามปีแปดเดือน
ครับ อ่า อ๋อเหรอ
และญี่ปุ่นกลับกลายอังกฤษมา
อืมอืมอืม
เข้ามาเป็นเมืองขึ้นต่อ
อืมคำถามสามัญประจำบ้านเลยก็ได้ที่ชอบถามวิกกี้ในเรื่องอะไรคนไทยชอบถาม
อ่า ที่ชอบถามนะมาเลเซียมีกี่เชื้อสาย
ครับ เออ
มีจีนมีมาเลอินเดียเพราะว่าเนี่ยส่วนมากนะจีนเขาก็เรียกคนมาเลเหมือนกันและพี่ก็ต้องสอนอันนี้เรียกว่าจีนมาเล
ครับ อืม เหรอ จีนมาเล
จีนมาเลอาหารเขาชอบถามอาหาร
อะไรอร่อย
มาเลเซียอร่อยแนะนำอาหารใช่ไหม
อ่า ครับ
ถ้า อาหารมลายูเนี่ยก็ก็ต้องนาซิลามะ
อืมอืม
อ่าถ้าจีนเนี่ยก็มีนะ
ครับ
ผัดก๋วยเตี๋ยวมีเกี๊ยวนะธรรมดานะที่เมืองไทยก็มีเหมือนกันอยู่แล้ว
เหรอ เออเออ ครับคุณกี้ชอบอาหารไทยอะไรที่สุด <laughs> แกงส้ม
แกงส้ม <laughs> ชอบมากใช่
เหรอ แล้วที่มาเลเซียหากินได้ยากง่ายขนาดไหนทำเอง
หากินง่ายแต่นะที่บ้านเกิดนะที่กระดา
อ่า
หากินง่ายเพราะส่วนมากเนี่ยคนไทยที่มาแต่งงานกับชาวมาเลเซียมีแล้วเขามาค้าขายอาหารไทยที่บ้านเกิด
<laughs> ครับอืมอืม อ่าอ่า อ๋อ
อาหารไม่แพ้เมืองไทยแต่กัวลาลัมเปอร์นี่หายากอืมเพราะว่าเขาปรับ
ครับ หายากนะ อยากกินแกงส้มขึ้นมาทันที
โอ้ยน้ำลายไหล
<laughs> แล้วเมื่อไหร่แกงส้ม
<laughs> ใช่ชอบเกมทรงมาก
ก็จะเห็นได้นะครับว่าชาวจีนในมาเลเซียเองแม้ว่าเขาจะมีฐานะดี แต่ก็ต้องผ่านอุปสรรค
ค่ะ
แล้วก็ต้องสู้ชีวิตมาค่อนข้างมากเหมือนกันถึงจะประสบความสำเร็จได้
เออนะคะก็จริงๆก็ทุกอาชีพทุกเชื้อชาติแหละค่ะช่วงนี้เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ